กันเป็นแสนพูน
บาด
สองแสนสองแสนสามแสนพูนแล้วผู้เขาถือ้
โอ เขาถูกขนาดนั้นเลยบ่
ผู้เขาเสียเนาะแม่น
โอ้
ผู้เขาเสียเขาก็ได้หลายผู้เฮาบ่เขาบ่เสียเฮาเขาก็ได้น้อย
ว่าจั่งใดแม่
อายุเลิกเศร้าบอกคนค่ะแม่ขอร้อง
อืม
อย่าบอกเขาแม่ พอแล้วค่ะ มันไม่มีเงินจ่ายแล้วหนูน่ะเขาว่า
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เนาะ
โอ้ยเลขขึ้นเทิงหน้าผากเนาะ
คือถึงคิวอะนะแค้มคิวอะนะ
เออ
ไหนยกโชว์ก่อนดูแม่ ยกโชว์หน่อยฮะ
อืม
ตั้งแต่แรกๆพุ่นเนาะของเฮาเนาะ
ไหนตรงไหนครับตัวไหนที่ถูกแม่ศูนย์สาม
อ่าเจ้า
นี่ศูนย์สามหมุนกึ่งอยู่นี่
ศูนย์สามนี่เด้ เพ้อเบอร์อยู่นี่
เพอเวอร์เลยนะแม่เนาะ
เพ้อเบอร์อยู่
โตบ่หน่อยเด้นี่
เห็นบ่น่ะ เห็นนางเบิดบ่เพ้อเบอร์อยู่
อ่าเพอเวอร์เลย
เออ แล้วก็มาขึ้นอยู่ตีนอีก
มาทั้งพี่น้ำแน่นี่ทั้งพี่บ่เห็น
มาขึ้นอยู่ตีนอีกได้นึกว่าสิลงข้างล่างก็ขึ้นทางเทิงเนาะมันขึ้นทางเทิงก่อนเนาะ
เออ
ครับผม
ขึ้นอยู่น้ำโต
ศูนย์สามก็มาออกอยู่ตีนอีก
เอียงอีกทั้งพี่บ่เห็น
อ่า
เนี่ย
ศูนย์สามก็มาออกตรงๆเลยนะแม่เนาะ
แม่
ไว้ทางนี้นั่นน่ะ
แม่น ก็ก่อนก็คอยไปเรื่อยๆใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่ในตัว
อืม
อืม
เออ อันมัน
ถือมาจากงวดอะแม่
โอ้ยก็ถือมากแต่โดนอะไรแม่นสองปีสามปีแล้วมันบ่ดังแค่เคลียร์อยู่นี่
ฮะถือสองสามปี
แม่นเขาก็ว่าเป็นบ้าอยู่นี่ล่ะ บ้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
โอ
ถูกจนเขาว่าบ้าบ่แม่
้ย เนาะ
บ้าอยู่ผู้เดียวถือแล้วเขาก็ว่าเป็นบ้า
อืม
เขาถือตัวใดก็เขาว่าเป็นบ้า
เขาบ่เห็นน้ำเขาบ่เห็นน้ำเฮาอะนะ
เขาบ่เห็นนำเขาเลยว่าเป็นบ้า
เขาเลยว่าเป็นบ้าบอกมาเบิ่งที่ละเด็กมาเบิ่งที่ละเด็กเขาบ่เห็นน้ำเฮาเขาว่าเฮาเป็นบ้า
อย่าไปหวัง
ครับ
เจ้าอย่าว่าหลาย
อืม
คนบ่เห็นเห็นผู้เดียวเห็นเอาโลดเขาว่าซั่นนะ
อันนี้คือ
เจอไหมทางนั้นแดไป
อันเก่านะแม่เนาะ
อันเก่าอันเก่า
ครับผม
โอ้ยก็ยังว่าเฮ็ดผู้เดียวอันเนาะ
ดังผู้เดียวแต่
นั่งสมาธิผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเดินจงกรมผู้เดียวเนาะมือเด็กสิออกนะมือร่องเด็กออก
จ้า
คือมืออื่นเด็กสิออกมันบ่
จ้า
อืม
ทีนี้ก็นั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
อืม
ลูกก็บ่ได้อยู่นำเนาะก็อยู่ผู้เดียวบ้านนี้เพิ่นเอาโยนลงมาแต่เทิงสวรรค์พุ่นน่ะ
เยี่ยมไหมเนี่ย
อืม
โอ้ย เขาลงใส่กบบักม่วงเนาะเฮิมโลดไว้คันแม่นอยู่ป่าแดนคักๆตัว อันนี้มันบ้านเจ้าของ
โอ
ก็บ่ก้ล้าแดนแล้วเนาะโอ้ยพอเอาเงินถิ่มลงมาให้คักแท้เนาะว่าซั่นนะถิ่มมาแต่เทิงสวรรค์
เยี่ยมไหมมันนี่
ครับผม
โยนลงมา
อันนี้เลข
เอาลงได้แม่อะเอาลงได้ค่ะเดี๋ยวสิปวดแขนได้แล
ได้ยังเสร็จ
ศูนย์สามนี่
้
ยัง
ขึ้นทั้งคิวแม่เนาะมื้อนั้น
ว
เออเมื่อนั้น
หมุนหมุน อ่ะเดี๋ยว
อันมือไปบ้าน
ถือนะถือ
ด้านพญานาค เบิกทรัพย์นี่ อันผู้ใดก็ตีหลังปู่บ่
ปู่แล้วเพิ่นมาตีหลังเนาะย่าบ่ได้เห็นเห็นแต่ปู่มา
<laughs> เพิ่น
ใส่ผ้าอันผ้าแพร่เพิ่นน่ะ
เออ คือบ่เอาเพิ่นว่าติ
แม่นผ้าแพร่เพิ่นนิบก็เที่ยวมาได้มื้อนั้นน่ะ
เออ
มาตีอันข้างนี่เฮาอะนะ
ตีหม้องใดตีหลัง
ครับผม
เปียกได้เพิ่นเปียกมาเด้
บ่
เมื่อนั้นเพิ่นเปียกมา
อืม
จ้า
ตีข้างขวานี่ล่ะเพิ่นเขียนเลขใส่ข้างขวานี่ล่ะ
ครับ
มันมีอันก็เลยบ่ว่าจังไดอะนะเขียนเลขไปก็เลยบ่ว่าจังไดเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ไปเนาะอาจารย์ชูจันทร์เพิ่นก็ไปหั่นน่ะนะ
อืม อืมเราไป อันพาไปเลี้ยงผีเนาะมื้อนั้นแม่อุดรก็ไป
เออ เพิ่นก็พาไปเลี้ยงเทวดานั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
เออ งวดที่แล้วบอกวิ่งตัวใดของงวดที่แล้ว
ไป เมื่อที่แล้วบอกให้วิ่งแปดวิ่งแปดเลยว่าซั่นแม่นอีหลีบ่แม่อุดรแม่นแปดมาเอาโลดว่าซั่นบอกว่าให้วิ่งแปดว่าซั่นว่า
แม่งวดที่แล้วเขาถูกกันหลายแม่เลขแม่เนี่ย
โอ้ยเขาถูกคนละแสนสองแสนสามแสนพุ่นนะ
โอ้ติโถ
อืม
โอ้เขาถูกหลายขนาดนั้นเลยแม่
ผู้เขาเสียเขาก็ถือหลาย
เขาว่าจะเสียแม่ติว่าซั่น
บานเขาก็สิเสียแม่ตัวบาน
เอาที่ที่เขาว่าโทรมาให้หยุดนี่จริงไหม
เขาโทรมาเขาก็บอกว่าแม่หยุดซะแม่อย่าบอกคนเถอะหนูบ่มีเงินจ่ายแล้วว่าซั่นว่า
โอ้
ไม่มีเงินจ่าย
ขนาดนั้นเลยบ่แม่
หยุดให้ซะเพิ่นว่า
อืม หยุดให้ซะ
หยุดให้ซะ
หยุดใส่หยุดให้ซะหยุดบ่ต้องบอกเลขคนนะแม่
อืม
หนูบ่มีเงินจ่ายแล้วได้แม่ว่าซั่นว่า
อืม
อืม
ขอร้องได้บ่ยังว่า
พระธุดงค์ก็ดุดสองงวดแล้วเนาะมี
เออพระธุดงค์รุดจ้า
ของแม่เขาเนาะ
จนจนเขาบอกให้หยุดเลยบ่แม่
จนเขาบอกให้หยุดหยุดซะแม่อย่าให้ถอนหนูบ่มีเงินจ่ายแล้วได้ว่าซั่น
อืม
โอ้
ว่า
จนเขามาขอร้องเลยเหรอครับนี่
เออขอร้องได้ไหมว่าซั่น
เออ
ขอร้องได้ไหมบ้า
<laughs> คักแท้เด้
อย่างนี้ก็มีเนาะปอนเนาะแม่เนาะ
จ้านั่นน่ะเพิ่นก็ขึ้นมาให้ลางเที่ยก็ขึ้นน้ำแขนลางเที่ยก็ขึ้นน้ำขาลางเที่ยก็ขึ้นน้ำหน้าแล้วแต่ผู้สิเสียผู้บ่เสียก็ว่าเฮาเป็นบ้าบ้าตลอดก็ยังว่า
ถ้าถือเลข
บ้าถึกเลข
ถืออยู่ผู้เดียว
โอ้ย แม่นมางวดเบิ่งหันก็เลยบ่ได้ซื้อนะคันสิซื้อก็อีมาซ่อมเบิ่งว่าผู้ เอส ซี มันหลายนะเพราะว่าลูกว่า เอส ซี เขามาเบิ่งหลายแล้วว่าซั่น
อืม
ก็บ่กล้าลงทุนบาดนี้ก็บ่กล้าซื้อว่าเป็นห่วงพวก เอส ซี เพิ่นน่ะนะ
ครับ
ย่านมาหาเฮาซื้อย่านเพิ่นบ่ได้เงินกันน่ะนะ
อืม
แม่ก็เป็นห่วงแม่ก็เลยบ่ซื้อเลยให้ เอส ซี ซื้อ
ครับผม
อืม
จ้านั่นน่ะเพิ่นก็พากันถือกันอยู่ถือกันเป็นแสนสองแสนสามแสนอยู่
เพิ่นโทรมาอยู่นั่นบ่
ป้าถูกกันหลายขนาดนั้นเลยป่ะแม่
แม่นเขาเจ้าก็ถือกันอยู่
เพิ่นโทรมาอยู่นั่นบ่
นั่นน่ะเขาเจ้าโทรมาน่ะแต่ว่าก็ก็ได้บอกไปนี่ล่ะเขาก็ว่าเป็นบ้าอยู่นี่ล่ะ
อ
เห็นจั่งใดืก็ว่าแต่เป็นบ้าแม่อุดรน่ะเป็นบ้าจะเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวซะว่าซั่นว่า
ม เขาว่านั่นแต่กี้หั้นเห็นผีเขาแฮ่งว่าบ้าเนาะ
เออ เห็นผีเขาก็แฮงว่าว่า
เด้แม่อุดรเห็นผี
เออ เห็นผี
ส่วนมากเห็นอยู่ไสจ้ะ
ก็เห็นย่างนำทางนี่แหล้ว
เอ้าผีก็ย่างนำทางคือกัน
ผีย่างนำทางนี่แหล้วหมาเห่าเลยไปเบิ่งว่ามันเห่าอีหยัง
อืม
ตั้งแต่มันเห่าอันเทวดานั่นน่ะเพิ่นย่างนำทาง
อืมให้เอิ้นว่าเทวดา
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่งวกซ้ายงวกขวาคือเฮาได้เฮายังย่างยังงวกหั่นงวกนี่ได้เบิ่งหั่นเบิ่งนี่เขาเนี่ยย่างบ่เบิ่งหยัง
ครับ
เอิ้นใส่
ตรงไปเลยคันบ่ผีเขาซนไปเลยเด้
เอิ้นใส่ก็บ่ปากติแม่
บ่บ่ปากเขาสิย่างไปเลยซนไปเลย
อืมเป็นตาย้าน
อืม
ป่านนี้เพิ่นสิเว้านำแม่บ่เวลาเพิ่นรู้ว่าแม่เห็นเพิ่นเนี่ย
บ่เพิ่นก็บ่เว้าคือกันเพิ่นไปเลยหยังว่าเพิ่นบ่เบิ่งเฮาเด้แต่ว่าเพิ่นก็สิมีอันปิดสัญญาณของเพิ่นอยู่ล่ะเพิ่นก็สิรู้ว่าเฮาเบิ่งเลาอยู่หั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นหั้นบ่แนมมา
อืม อืม
เพิ่นก็สิย่างไปเลยนะ
อืม
เพิ่นสิย่างไปเลย
สิบ่แนมเบิ่งเรา
แม่นบัดนี้อัน
บ่ปากบ่เว้าบัดนี้เราอยากได้เลขนำเพิ่นเราสิเฮ็ดจั่งใดเอาซั้นน่ะ
แม่น เฮาได้เลขกันนำเพิ่นเพิ่นก็เอามาให้จั่งซี้ติล่ะเอามาเขียนให้จั่งซั้นจั่งซี้นี่ติ
อืมเพิ่นสิมาให้ขึ้น
เพิ่นก็สิให้ด้วยอัตโนมัติจั่งซี้ล่ะ
แบบงวดที่แล้วขึ้นหน้าผากนี่เลยติ
แม่นขึ้นหน้าผากเลยบังแป้งเลย
ขึ้นอยู่หม้องใดงวดที่แล้ว
ก็อยู่หม้องตรงคิ้วนี่ดิ
ศูนย์สามเนาะ
ศูนย์สามนี่อยู่หม้อง
โอ
อันหม้องคิ้วนี่
้
บานมื้อนี้งวดนี้เราพี่บักศูนย์บักใหญ่หนึ่งบาด
เอา
โอ
ตีเอาติละศูนย์วงบักใหญ่หนึ่ง
้
อ่าเพิ่นมาวงให้เราบ่แม่งวดนี้
ใส่แม่เอาแม่แม่นิ่งๆเด้อสิซูม
เพิ่นวงให้แล้วนี่
อืม
เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
ศูนย์เบิ่งบักใหญ่หนึ่งทอหน่วยไข่นี่
ขึ้นอีหลีเด้อนั่นเบิ่งบักใหญ่หนึ่งเด้นั่นพอหน่วยไข่เด้นั่น
ไม่ได้เขียนไว้บ่แม่
บ่สิเขียนไปเฮ็ดหยัง
ว้า
เอออยู่ซื่อๆอยู่
โอ
สิเขียนไว้เฮ็ดห้ยัง
ซื่อๆแม่อย่าเอามือไปป๊าดแดงจึ่งครึ่งเลย
สิเขียนไว้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปเขียนได้
อ
สีแดงเป็นวงกลมืเนาะ
โอ
ม
วงกลมปานหน่วยไข่บัดนี้เพิ่น้ว่าเฮาย้านบ่เห็นบ่
ครับ
เออนั่นว่าหันให้ตัวน้อยๆนึงว่ามันคือตัวใหญ่แท้ว่าซั่นดอกว่า
เดี๋ยวๆแคปไว้เด้อเอฟซี
เป็นวงกลมเลย
แดงจึ่งครึ่งนี่เนาะ
แม่นเพิ่นบ่
เอามันเป็นคู่อุดหลุดอุดหลุดเลยเด้
พี่เด้พี่เด้พี่เด้
ครับผม
อ่าเอาแม่ อุดหลุดบักใหญ่หนึงแม่วงแฮงซัดเลยเออ
ว่าเออลูกบักใหญ่ตัวนี้ ลูกเพิ่นแม่ใหญ่
แม่เฮ็ดแฮงซัดบัดนี้
นี่เห็นบ่
ป๊า
มันสิขึ้นเองเลย
ด คักๆอีหลีแล้วเด้อ
มันสิขึ้นเองเมื่อนั้นก็หาอยู่นี่เด้เห็นบ่มันเป็นขีดเป็นเน่าอยู่นี่เด้หานี่
ครับ
หันบ่ตีเอานี่เด้เด้หา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้คันเตียวได้สามตัวพุ่น
ได้สาม
เดี๋ยวลูก
ได้เนาะ
ตัว
สิซูมไปใกล้ๆให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นนำเนาะ
นี่เด้ลูกเพิ่นสิไปเขียนเฮ็ดหยังนี่สิไปเขียนเฮ็ดหยังมันก็ขึ้นเอง
โอ้ เมืองเกิ้งเลยบาดนี้
เพิ่นก็ขึ้นเองเพิ่นตอนนี้นี่บ่
ครับผม
มันเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลย
ได้เขียนได้
อืม จะขึ้นมาเองเลยเนาะแม่เนาะ
เออแห้งขึ้นแห้งขึ้นใหญ่บาดนี้งวดนี้สิบ่ใหญ่คักๆบ่วะ
เอิ้นเลขเทวดาเอามาให้แม่นบ่ค่ะ
เออ นั่นล่ะเบิ่งเอาตัว
เป็นเบื้องบัก
บ่ได้หาว่า
มึงกึ่งได้ได้นี่เห็นบ่เอฟ
อ่า
ซี แต่เห็นคอมเมนต์มาเนาะ
เห็นบ่อีซี่เอ้ยพี่เขามา
อืม
คู่ขึ้นได้ล่ะ
บ้าน
เป็น
แม่
นี้อัน
คู่เป็นคู่ออดหลอดเลย
อ่า
ให้มาเบิ่งแน่อันนี้เด้อแม่สิบ่ได้ส่งให้ได้โทรศัพท์แม่มันนอกแล้ว
อืม
อืม เบิ่งเอาในช่อง
เบิ่งเอาในซองเอาเด้อเอซี่เอ้ย
เลขศูนย์มึงเกิ่งเลยเนาะ
แม่น
แม่เห็นเป็นศูนย์บ่
ศูนย์บักใหญ่มันสิปานหน่วยไข่อะลูก
โอ
เบิ่งพี่ดังมากกับมาถือกับแม่นั่นแม่ฮู้แล้วว่าคันดังมันสูงกันไดมันบ่เข้าแล้วเด็กแม่ก็ว่าอยู่
้ อืม คือแม่สิปล่อยก่อนหมู่
มันนั่นสิฮู้ในตัวแม่เองอะนะ
อืม
เออ
แม่สิปล่อยก่อนหมู่เลยบ่รอเลขดัง
แม่น แม่นคันเด็กอันมาแห้งๆนี่คันแม่ว่าบ่ออกมันก็คือบ่ออก
อืม
มันก็สิฮู้มาเองจังซี่นะ
สิรู้เองอัตโนมัติ
เด็กตัวนี้สิบ่ออกเด้อจังซี่นะคันเด็กตัวสิออกนี่โอ้ยเฮ็ดจังไดคันนั่งอยู่กะรับนอนอยู่กะรับเก็บตนเก็บตัวเออเด็กเข้าได้ละนี่เก็บตัววางซี่นะ
เออ มันอยากนอนบ่เดี๋ยวนี้อยากนอนบ่
มันอยากนอนโอ้ยบางท่านก็อยากนอนคักกันเดี๋ยวจังว่าสิ
<laughs>
หอยปอกบ่ได้ก็ซะเด้
ซี่พร้อมซี่พร้อม
อ
เอองวด
อยู่หม้องใด
แม่นี่อย่ามองนี่เด้ออย่ามองนี่เด้อแม่น่ะตีเอาเป็นศูนย์ห้าหกเอา
นี้ได้ตัวไหนแม่
อื
โอ้หันมาเอียงมาแม่
ม
ศูนย์ห้าหกเด้อนี่เด้อ
โอ้แม่
มึงเกิ่งเลยบ่
โอ้ตรงกับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเลยตอนจ้ะ
เนาะนี่เนาะ
ศูนย์ห้าหกเด้อเบิ่ง
โอ้ย
เห็นตัวเดียวกัน
เอาเด้อ
โอ้ศูนย์ห้าหกเหรอครับแม่
แม่น
เออมึงเกิ่งเลยบ่แม่
เบิ่งเกิ่งเลย
มัน แม่เห็นตอนใดเห็นแต่เช้าเลยบ่
เห็นแต่เช้าเลยไปอาบน้ำแล้วย่างออกมาก็เลยเห็นเลยบาโท
เออ
เป็นคู่ขึ้นโลด
ว่าในเบิ่งกระจกก็มาเบิ่งบาดีพอคือเขียนให้คักให้ว่าเด้อ
อืม
โอ
บ่เป็นตาถือก็ถือบ่แม่
้
เออแม่น
อยู่หน้าผากเนี่ย
อยู่น้ำผักนี่
เอาเมื่องวดที่แล้วก็เลขหน้าผากใช่ไหมศูนย์สาม
อยู่ได้ได้ก็อยู่นี่ล่ะศูนย์สามนี่เบิ่งกึ่งอยู่นี่ล่ะอันอยู่นี่มันเป็นเลขากับ
โอ้
เออ
บ่ตีเอานี่
วันนี้มาอยู่คิว
อืม
อ้อ
ทางพี่
เมื่อนี่มาอยู่พี่บาน
โอ
อืม
อยู่ทางนี้บาน
้
เฮ็ดให้เห็นเลยนี่บ่ได้แม่นแต้มบ่ได้แม่นท่าบ่ได้อีหยัง
ครับ
นี่
เต็มเต็มเลยนะ
ถ้าแต้มนะรูป
เต็มเต็ม
แม่เนาะ
ปานนี้มันก็หลุดแล้วเนาะแม่
เลยนี่เห็นบ่ แต้มมันดูดบ่นี่เอาบ่ได้แต้มบ่
เออ
ตัวใดก็แม่
ได้หยัง
ตัวไหนแม่
ศูนย์ห้าหกนี่นะ
เอามือออกดูบัดนี้ โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่นี่นี่มันเป็นวงกลมเนาะ
อืม
แม่น
เลขห้าอยู่กลางเนี่ยกับเลขหก
นั่นล่ะ มันน่ะเบิ่งเอานั่นล่ะ
โอ้ยแม่นอีหลีนั่นเห็นนั่นนั่น
สาธุนั่นน่ะนั่นน่ะ
ศูนย์ห้าหกเนาะแม่เนาะ
เอฟ ซีสิเห็นคือกันบ่เนาะ
นี่เห็นด้วยกันบ่อีซี่เอ้ยนี่เบิ่งเอานี่บ่แม่นแม่แม่หาเว้าได้ค่ะ
เออ
ขึ้นไปทั่วทีปเขาก็สิว่าหั่นแหล้ว
แม่น
มันก็
บ่คือหมู่เด้
บ่คือหมู่
มันก็ไม่คิดว่ามันจะออกไงแม่
มันก็ออกกันล่ะบ่แม่นว่าสิคิดดอกมันก็ออกนั่น
ใช่ไหม เออมันก็ออกเนาะ
ออก
อ
ล่ะนี่
เซยเนาะแม่เนาะ
ออืกเสยอันนั้น
ม
อ๋อมันสิบ่คือหมู่บ่แม่
บ่คือหมู่ดอก